ขาดถุงดำแน่เลยอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมธวัชชัย ชูทรัพย์ เนื่องจาก ในระยะนี้ โควิดระบาดทั่วโลกนะครับไม่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลกก็จะมีความเดือดร้อนจาก โควิด สิบเก้า นั้นระบาดเข้ามา ฉะนั้น พวกเราชาวไทยทุกคนนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันโดยกลุ่มของ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ โดยเจ๊เล็ก ประภาพรกุลไตรรัตน์นะครับก็ได้นำสิ่งของต่างๆนั้น ไปแจกในพื้นที่ต่างๆในหลายๆพื้นที่ด้วยกันฉะนั้น ผมในฐานะที่เป็นผู้ อยู่ในกลุ่มของ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ โดยเจ๊เล็ก ประภาพรกุลไตรรัตน์ก็ได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับก็ไปแจกในพื้นที่ต่างๆมีที่ไหนบ้างผมจะทยอยทำคลิปส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นว่าคนไทยนั้น เป็นคนที่ไม่ทิ้งกัน ถึงคราวเดือดร้อนแล้วก็จะช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมก็ติดตามใน YouTube ใน ไลน์ และในโซเชียลต่างๆก็จะ ได้พบกันใน รายการคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับเชิญท่านผู้ชมรับชมเลยครับ
วันนี้ ทีมงานเจ๊เล็กกับคุณอ้วนนะคะ ได้นำของมามอบให้ ผู้สารประธานชุมชนนะคะ ให้ออกมารับไหม อ่าเป็นเป็นอ่าสิ่งเป็นข้าวสารอาหารแห้งสินค้าเอ่ออุปโภคนะคะ เอ่อเรียนเชิญสมาชิก ที่สะดวกนะคะอ่าออกมารับออกมารับสิ่งของที่ศาลาอเนกประสงค์ของชุมชนนะคะ อ่าสิ่งของที่นำมาบริจาคเป็นของ บริษัทเอ่อ ดี เค เอส เอส ประเทศไทยจำกัดนะคะ โดยคุณวัชราพรลิมจิโรจนฤทธิ์สมาชิก สมาชิกของชุมชนเปรมประชานะคะเป็นเป็นเป็นตัวแทนของบริษัทนำมามอบ บ้านเลขที่ยี่สิบสามทับยี่สิบสอง นะคะค่ะค่ะ คุณคุณพิมลนะคะคุณแม่วิมลนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อโอเค จะได้ไม่ต้องขออาจารย์นะคะ
ค่ะ
ไม่กล้าออก
มาเลย
มีทั้งขนมมียามีข้าวสารมีแปรงสีฟัน มีแชมพู นะ ท่านมารับได้เลยนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
คนไม่เจอนะอ่าเทียม
จ้านมนู่นจ้า ล้างมือแชมพูได้ครบแล้วค่ะ
มีกี่คนคะมีกี่คน
หลายถุง สองคนไปสีฟัน
ในนามของ คณะกรรมการ ชุมชนเปรมประชานะครับก็ขอขอบพระคุณนะฮะคุณเล็กแล้วก็บริษัท ดี เค เอส เอส ประเทศไทยจำกัดนะฮะ ที่ได้กรุณานำสิ่งของใช้ที่จำเป็นนะฮะพร้อมยาหลายๆอย่างมามอบให้ พวกเราชาวเปรมประชานะครับ ถ้าท่านใดว่างก็มารับได้เลยนะฮะรับจากผู้ที่มามอบเลยนะฮะถ้าวันนี้ไม่ว่าง มารับวันหลังเราก็จะทยอยแจกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับก็ขอขอบพระคุณนะฮะ คุณเล็กแล้วก็บริษัท ดี เค เอส เอส ไทยจำกัดนะฮะที่ได้มีการกรุณา มามอบวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอย่างสูง อย่างยิ่งครับขอบคุณครับ